พิตรสถิตมหาสีมารามนั้นเป็นพระอารามแรกในรัชกาลที่ห้าที่สถาปนาขึ้นเพื่อเป็นพระอารามประจำรัชกาลที่ห้า หลายท่านจะเข้าใจว่าเป็นวัดเบญจมบพิตรเพราะเบญจมะแปลว่าที่ห้านะครับแต่ต้องเข้าใจว่าเบญจมบพิตรนั้นเป็นดุสิตวนาราม คือเป็นพระอารามประจำสวนดุสิตแต่วัดราชบพิตรนั้นเป็นวัดที่ทรงสร้างตามแบบของวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่สี่ชื่อก็ราชแล้วก็ลงสระอิฐเหมือนกันเนี่ยนะครับลงชื่อคล้ายๆกันแล้วก็สถิตมหาสีมารามในวิธีผูกสีมารอบพระอารามเหมือนกับที่วัดราชประดิษฐ์สร้างฉะนั้นเขตสีมาจึงใหญ่สถิตมหาสีมารามไม่ได้แปลว่ามีลูกก้อนสีมาใหญ่นะครับแต่หมายความว่าเขตสีมานั้นผูกรอบวัดจะบวชตรงไหนก็ได้ในวัดราชบพิตรจะบวชตรงไหนก็ได้ในวัดราชประดิษฐ์ไม่จำเป็นต้องบวชในอาคารที่ถูกสมมุติเรียกว่าพระอุโบสถเพราะถือเป็นพระอุโบสถทั้งวัด นะครับฉะนั้นเป็นสังฆกรรมสำคัญที่ทำได้ตลอดในวัดวัดนี้เป็นวัดสำคัญที่รัชกาลที่ห้าทรงสร้างขึ้นแต่ อันนี้กระซิบในฐานะที่ผมเป็นไวยาวัจกรวัดราชบพิตรครับ
ผมเป็นวิยาวัฒน์โสมนัสเขาชอบพูดถึงวัดโสมนัสหามาหาผมทุกทีไป
อ่าฮะ อ่ะเพราะเรื่องมีอยู่ว่า เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรแห่ไปจากวัดโสมนัสวัดโสมนัสกับวัดราชบพิตรก็เลยนั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะครับวัดราชบพิตรเป็นวัดที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าทรงสร้างขึ้นแต่ยังไม่ใช่เวลาที่ท่านตัดสินพระทัยอะไรต่างๆได้ด้วยพระองค์เอง ฉะนั้นยังมีนัยยะอะไรบางอย่างคือท่านไม่ได้อยากสร้างอะไรที่มันไทยๆจ๋านักหรอกเพราะว่าในพระทัยท่านอยากท่านโปรดฝรั่งท่านโปรดตึกแบบฝรั่ง ท่านอยากสร้างอาคารแบบฝรั่งท่านอยากสร้างอาคารโดมสมเด็จเจ้าพระยาก็มาเบรก
เพราะที่ท่านเสด็จไปสิงคโปร์
อ่า
หรือชวาอินเดียน่ะมันเป็น
ครับ
สถาปัตยกรรมใหม่หมดละ
แต่ว่าผู้ใหญ่ในราชการเวลานั้นน่ะเน้นย้ำว่าจะต้องสร้างให้เป็นแบบไทยๆจะต้องสร้างให้มีแบบแปลนแบบไตรภูมิต้องมีเขาพระสุเมรุอยู่แกนกลางต้องแวดล้อมด้วยพระ